อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ อยู่ทงค่ะพี่น้อง ใกล้เที่ยงเลยค่ะ เกือบจะเที่ยงละ เกือบจะเที่ยงแล้วจ้า ใกล้เที่ยงแล้วของวันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะคะ มาเบิ่งว่า มื้อนี้เฮาพา น้องเอิ้นขวัญแม่เอิ้นขวัญมาทงเนาะค่ะ เอาเด็กน้อยมานำเพิ่นอยู่จังใดเนาะค่ะ เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่าเขาอยู่จังใดเฮ็ดจังใด ทุกอย่างกะ เหมือนอยู่บ้านค่ะ พี่น้อง เอาน้องใส่กระตามาจ้ะ เอาน้องใส่กระตามาซะก่อน เอาเด็กน้อยใส่กระตานี่มาซะก่อน แล้วก็เอามาลงกระตาใหญ่ <laughs> เอามาลงกระตาใหญ่อยู่ทงค่ะ ดูดเก่งๆตัวน้อยๆนี่คือบืนเก่งแท้ลูก มันก็นะแม่เบิ่งให้เบิ่ง ค่าสาย นี่เห็นอยู่บ่คะนี่ ตัวน้อยก็มูนี่ แต่ว่าสู้ตายค่ะ เรื่องดูดนม <laughs> น้องไอวี่สู้ตายครับ เอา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  เอาเอา ไอวี่สู้สู้ไอวี่สู้ตายยายเชียร์ยายเชียร์น้องไอวี่เนาะค่ะ อ้าวเด็กตัวเล็กไอวี่สู้สู้ โตหน่อยก็มูค่ะ ลูกไส้ล่ะ อันนี้เอื้อย อันนี้เอื้อย อันนี้ลูกไส้หล่า พอเพิ่นแค่มีหางดำเนาะค่ะ ลูกออกมาโตดำโตดำ <laughs> แล้วก็ได้นี่คือโตนี้ได้พอค่ะ ได้พอ นี่20 นิ้วพร้อมได้ค่ะนี่ เด็ก20 นิ้วเหมือนพ่อเลย พ่อเขาก็20 นิ้ว อ่ะ ดูดลูกดูด ดูดนมได้ค่ะนี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอามาทางนี้มาโอ้ยลาได้ดูดอยู่ตัวนี้ โอ้โห เออบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแม่บ่ว่าแม่บ่ว่า แม่บ่ว่าแม่บ่ว่า เอาลูกเนาะ นาน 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 ไล่ไก่ค่ะพี่น้องเพิ่นไล่ขอโทษค่ะ เพิ่นไล่ไก่ ใช้สิทธิ์ดูดใหม่อะดูดใหม่ลูก จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด โตใกล้สิใหญ่กว่าแม่แล้วค่ะ เด็ก 10 วัน เดี๋ยวออกวันที่ 10 มื้อนี้ 10 เด็ก 10 วันเนาะค่ะ เด็ก 10 วัน เด็ก 10 วัน ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าน้องสิลืมตามื้อใดเนาะค่ะ อันนี้ 10 มื้อแล้วยังบ่ทันลืมตาเลยค่ะนี่ 10 วันแล้วยังไม่ลืมตาเลย จะลืมตาตอนไหนจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เอิ้งขวัญด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ มีอะไรให้กด กดหมดเลยค่ะ <laughs> ฝากช่องนี้ด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย